รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เศรษฐีบ้านทุ่ง เศรษฐีบ้านทุ่ง เศรษฐี บ้านทุ่ง งานดีละเงินก็ดีจนทุกวันนี้เป็นเศรษฐีบ้านทุ่งจนทุกวันนี้เป็นเศรษฐีบ้านทุ่ง
สวัสดีเจ้าค่ะท่านผู้ชมเจ้าค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเศรษฐีบ้านทุ่งและวันนี้เรามากันที่ตำบล อำเภอ จังหวัด สกลนคร เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมไปดูซิว่าความพร้อมเพรียงของพ่อแม่พี่น้องทุกหน่วยงานเราจะไปดูว่าเขาปลูกปอเทืองกันอย่างไรทำไมถึงรวยรวยรวยเอาไป เย้ ท่านผู้ชมเจ้าขาตอนนี้แหละค่ะเราโหทีมงานของเราเศรษฐีบ้านทุ่งก็เข้าถนนเข้าลำบากต้องใช้รถนี่แหละค่ะรถสกายแลบของพี่จำปาเขาเนี่ยพาเราไปสู่ที่เราจะไปพบกับพี่น้องเกษตรกรที่อยู่ที่นู่นเขาประชุมกันแล้วก็ทำอะไรอะไรกันเดี๋ยวมาดูที่ว่าโอ้มากินมาตุ้มมาโฮมกันขนาดไหนใช่ไหมคุณเอส
ถูกต้องครับวันนี้มาตุ้มโฮมกันเยอะแยะเลยครับพี่น้องชาวตำบล ไฮยอง
ไฮยอง ไฮยองไม่ใช่ไฮยะเอาถึงแล้วบอ ถึงแล้วโอเคจ้าขอบคุณเอื้อยมากเลยเพื่อจะปาพาเรามาท่านผู้ชมขามาจากสกลนครแล้วให้พี่จะปาขับรถเรามาส่งเราเนี่ยถึงนี่นะคะเพราะว่าถ้ามาเองมาไม่ถูกเอางี้เดี๋ยวเราขอบคุณเอื้อยก่อนเอาคนนี้ขอบคุณเอื้อยก่อนขอบคุณค่ะอยู่ดีมีแหงนะเดี๋ยวเราจะเข้าไปในศูนย์ประชุมว่าโอ้โหวันนี้พี่น้องประชาชนมาเยอะขนาดไหนไป
ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของพี่น้องชาวตำบลม่วงไข่นะครับ เราในฐานะเป็น ให้ยอง ลืมโทษที นะครับผอ.นะครับได้นำปัจจัยมาลงให้กับพี่น้องชาวนาแปลงใหญ่ นะครับ224 รายได้ครบทุกราย
ช่วงนี้นะครับก็ตามที่ท่านพี่น้องเกษตรกรและท่านผู้ชมทุกท่านรับทราบนะครับ ตอนนี้ก็ ดูแรงนะครับ การปลูกข้าวหรือว่าปลูกพืชต่างๆ ก็ ทำได้ยากนะครับ เพราะว่าปริมาณน้ำในเขื่อน หรือว่าน้ำฝนที่ตกตามธรรมชาติก็ ลดน้อยลงนะครับ กรมพัฒนาดินก็เล็งเห็นความสำคัญตัวนี้นะครับปลูกปอเทืองแทนนะครับ ทางสถานีพระนินทร์นครนะครับ แล้วก็สถานีพัฒนาดินทั่วประเทศนะครับ ก็จะมีเม็ดพันธุ์ให้กับพี่น้องเป็นต้นทุนก่อนนะครับ แล้วก็ไปหว่านในพื้นที่อย่างน้อยนะครับ ก็เป็นการทำให้ดินดีขึ้นนะครับ เป็นการปรับปรุงบำรุงดินนะครับ แล้วก็อันที่สองก็คือว่าเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับ
นี่คือความรู้รักสามัคคีแล้วก็ความที่พ่อแม่พี่น้องเนี่ยก็สนใจว่าเราเนี่ยจะได้ผลประโยชน์อย่างไรนะคะวันนี้ท่าน ผอ.กรมพัฒนาที่ดินจังหวัดสกลนครเนี่ยก็พาพ่อแม่พี่น้องมาเยอะแยะมากมายด้วยความที่อยากจะรู้ว่าถ้าเราทำปอเทืองนั้นจะเป็นอย่างไรไปเราไปดูกัน
วันนี้นะครับเราก็ มาลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมกับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่นะครับ ซึ่งเรา ได้ส่งเสริมไปแล้วนะครับ ก็วันนี้จะเป็นการเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ เพื่อจะนำมา ส่งมอบคืนให้กับกรมพัฒนาที่ดินนะครับ ซึ่งการเก็บเกี่ยววันนี้เราจะเป็นการเกี่ยวแบบ ลงแขกนะครับ หรือว่าเป็นการใช้แรงคนนะครับ เป็นการกระจายรายได้สู่พี่น้องเกษตรกรในพื้นที่นะครับ
ตอนนี้เราก็มาลงพื้นที่จริงนะ การเก็บเกี่ยวเนี่ยเราใช้เมล็ดพันธุ์อย่างไรเจ้าคะ
ครับนี่คือการ เก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ
จ้ะ
ซึ่งเราหว่าน เมื่อครั้งที่แล้วนะครับ3 เดือนที่แล้วนะครับ
3 เดือนที่แล้วค่ะ
ใช่ครับก็ตอนนี้ก็ถึงฤดูกาลที่ต้องมาเก็บเกี่ยวเมล็ดพันธุ์นี่ก็ไปขายกรมพัฒนาดินนะครับ แล้วก็เราก็จะไปส่งเสริมกับเกษตรกรพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่เพื่อ ทำเป็นปุ๋ยพืชสดต่อไปนะครับ
อ๋อค่ะทำไมวันนี้ต้องใช้แรงงานคนล่ะคะ
อ๋ออันนี้ก็คือแล้วแต่พื้นที่นะครับ
จ้ะ
แล้วแต่เกษตรกรว่าถ้ามีพื้นที่ 2-3 ไร่ก็ใช้แรงงานเกี่ยวได้
อ๋อ
อาจจะเป็นการลงแขกเรียกว่าจ้างวานในพื้นที่นะครับ
อ๋อค่ะ
การกระจายรายได้นะครับ สู่ชุมชนด้วยนะครับ
สู่ชุมชนด้วยพอเราเก็บแล้วก็กองไว้ก่อน
กองไว้ก่อนครับ
แล้วก่อนที่เราจะไป
ต้องไปผึ่งก่อนให้แห้งก่อนนะครับ เป็นการลด เกี่ยวกับเรื่องการลดพื้นที่ทำนานะครับแล้วก็ เพราะว่าตอนนี้ข้าวราคาข้าวก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
มาปลูกตัวนี้นะครับ
ยังได้รายได้
ประกันรายได้ครับตัวนี้ครับ
ประกันรายได้ด้วยและที่สำคัญคือ ทำให้พื้นดินเรา
มีความอุดมสมบูรณ์
นั่น
พลิกฟื้นดินนะครับ
อ๋อค่ะ แม่เกี่ยวธนะแม่เกี่ยวเชิบเชิบเกี่ยวธนะแม่เกี่ยวอย่ามัวชะแง แรเลี้ยวเดียวเขียวจะเกี่ยวคอยเอ้ยเอาเกี่ยวเอาเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว จากที่เราเก็บเกี่ยวปอเทืองเรียบร้อย พี่น้องของเราเนี่ยส่วนหนึ่งก็นั่งรับประทานอยู่ทางนู้น ส่วนทางนี้ก็มานั่งพักร้อนกันใต้เถียงนา บ้านเลขที่268เนี่ยครับไม่ได้ให้หวยนะคะ <laughs> ก็เกี่ยวเสร็จร้อนบ่
โอเค
ก็บ่ถึงกับฮ้อนค่ะ
เหรอทนได้บ่
ก็ได้อยู่เพราะว่ามันสิ้นแล้ว
อ๋อนะคะถามนิดนึงค่ะ เคยเกี่ยวไหมคะ
เคยเกี่ยวข้าวแต่ปอเทืองเพิ่งเกิดเกี่ยวปีนี้ค่ะ
เกี่ยวมากี่ปีแล้วพูดถึงเกี่ยวข้าวเนี่ย
เกี่ยวข้าวบ่ตั้งแต่10
เกี่ยวเป็นเปล่าถามจริงเกี่ยวเป็นบ่
เป็น
เป็นอายุกี่ทำเป็นกี่ปีแล้วทำเป็นกี่ปี
ทำเป็นมันก็ใหม่มันก็40-50 ปีแล้ว
แล้วอย่างนี้พอถึงเดี๋ยวนาคนอื่นแล้วจะไปไงเราก็ต้องไปช่วยเขา
ไปซอยคือกันนั่นแหละซอยกันเพิ่นซอยโตโตซอยเพิ่น กินข้าวเที่ยงน้ำกันไปค่ะ
น่ารักมากท่านผู้ชมคะพ่อแม่พี่น้องที่อยู่จังหวัดสกลนครเนี่ยมีความน่ารักคืออัธยาศัยอะไรต่างๆเนี่ยค่ะเป็นความใสซื่อแล้วก็มีน้ำใจให้กัน อาหารกลางวันของเราก็หลังจากที่จำข้าวเหนียวมี ตำสมแล้วก็เอียงแต่ไรแล้ว นี่ของหวานค่ะ กล้วยบัตรต๊อกเขา หวาน ของเรานี่แหละค่ะไม่มีสารพิษนะคะเรามีสารเคมีล้วนๆ <laughs> ไม่ใช่ค่ะพูดเล่น <laughs> ของเราเนี่ย ปลอดสารเคมีค่ะแล้วก็ปลูกแบบธรรมชาติ
โอเค
เอา แบ่งกันหวานแซ่บอ่ะ
แซ่บค่ะ
<laughs>
อยากจะเชิญชวนพี่น้อง เกษตรกรนะครับทั้งประเทศนะครับ ได้พิจารณาทางเลือกใหม่อีกทางหนึ่งนะครับซึ่งนำเสนอโดยกรมพัฒนาที่ดินเป็นการปลูกพืช หลังเก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวเสร็จนะครับ เป็นการเพิ่มรายได้ให้กับตัวเองนะครับสองก็ เพิ่มธรรมชาติเพิ่มปุ๋ยให้กับพื้นดินนะครับสามก็จะเป็นการ ท่องเที่ยวในพื้นที่ของตัวเองด้วยนะครับเป็นการไปทางเลือกกับพี่น้องเกษตรกรอีกทางหนึ่งครับ
เศรษฐีบ้านทุ่ง
ชมเจ้าขาวันนี้เรามาลงพื้นที่จริงกันนะคะเรื่องราวของการปลูกปอเทืองเป็นพืชที่สู้กับภัยแล้งได้วันนี้ก็มีทุกภาคส่วนไม่ว่าจากกรมพัฒนาที่ดินโดยท่านผอ.ชูเกียรติแล้วก็กรมพัฒนาที่ดินเนี่ยก็จะมีทางเกษตรอำเภอเกษตรตำบลและพ่อแม่พี่น้องที่อยู่พังโคนหรือว่าตำบลไหยะ
ไหยอง
ไหยะ
ไหยอง
ไหยองค่ะที่สกลนครแห่งนี้ก็ทุกภาคส่วนเจ้าค่ะวันนี้เรามารวมกันหมดเป็นประชารัฐค่ะปลูกพืชที่สู้ภัยแล้งปลูกแล้วไม่ต้องดูแลรักษาแล้วได้ทั้งอะไรเลยไหมคะได้ทั้งประโยชน์มากมายได้คืนชีวิตให้กับแผ่นดินได้ ความสวยงามแล้วก็ที่สำคัญได้สตังค์ค่ะ
โอเค
<laughs> พอปลูกแล้วก็นำไปคืนให้กรมพัฒนาที่ดินก็จะไปต่อยอดกันวันนี้เราจะมา หว่านกันก่อนแล้วรถไถจะตามมาข้างหลังเตรียมตัวนะครับฟังเสียงนกหวีดนะโรยค่ะเอา1 2 3ไป ช่วยกัน ค่ะท่านผู้ชมขาเนี่ยค่ะเราก็จะเริ่มหว่านกันนะคะทุกมือทุกมือทุกแรงสองมือสองแขนสองขาหนึ่งมันสมองเราจะทำให้พื้นที่แห่งนี้คืนความชุ่มชื้นให้กับแผ่นดินนะคะแล้วก็คืนปุ๋ยคืนแร่ธาตุแล้วก็นำมาซึ่งเงินทองต่อไปที่พังโคน 2,000 กว่าไร่นี้จะกลายเป็นทุ่งทองนะคะ ช่วยกันหว่านแล้วเดี๋ยวดูว่ารถไถที่มาแต่ละคันวันนี้เราจะเริ่มไถทีละแปลงทีละแปลงจนกระทั่งเท่ากับ 2,000 กว่าไร่นะคะ200 กว่าแปลงไปจนถึง 2,000 กว่าไร่หรือว่า 200 กว่าแปลงเอาเราไปดูกันว่าขบวนไถเป็นยังไงเอาแค่เข้าลม เดี๋ยวฉันจะให้สามีน้อยของฉันเนี่ยไถกลบค่ะ และจะอาณาสัญญาจากฉันนะคะอ้าวลุยอย่ารอ1 2 3 ท่านผู้ชมเจ้าขาด้วยความร่วมไม้ร่วมมือความรู้รักสามัคคีความสามัคคีของพี่น้องชาวบ้านที่อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครแห่งนี้เจ้าค่ะแล้วก็นี่ค่ะรถไถทีแรกมีคันเดียวนะคะตอนหลังตังเรามี350 บาทเราได้มาอีกคันหนึ่งค่ะ <laughs> เราไม่ใช่กันมาฟรีค่ะมาเพื่อพ่อแม่พี่น้องที่นี่เราก็มาร่วมกันตอนนี้เป็นการ ไถหลังจากที่เราหว่านไปแล้วอีกสักครู่จะไปดูว่าไถกลบทำให้พื้นดินกลับมามีแร่ธาตุอย่างไรคุณนี่ว่าเป็นไงเป็นไงคะ
สุดยอดครับวันนี้พี่น้องมาร่วมไม้ร่วมมือกันอย่างดีเลยครับปอเทืองครับเป็นวัชพืชที่ทนกับหน้าแล้ง
พืชค่ะไม่ใช่วัชพืชค่ะ ค่ะโอเคค่ะเป็นพืชนะคะพืชหน้าแล้งแล้วเราไปดูกันว่าโอ้ความขยันขันแข็งครู่เดียวค่ะเราใช้คนที่เป็นร้อยคนที่หว่านออกไปแต่ขณะเดียวกันไถนี่แป๊บเดียวนะคะดูสิใช้รถ2 คันแปลงนี้ก็จะครบแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปแปลงต่อไปแปลงต่อไปแปลงต่อไปจนครบ200 กว่าแปลง 2,000 กว่าไร่ค่ะ ยังไม่ถึง10 นาทีเองค่ะแปลงนี้เสร็จแล้วโดยฝีมือของ โชเฟอร์ของเราไถกลบมืออาชีพที่จะทำให้ ทุ่งปอเทือง งามแล้วก็ได้ผลผลิตดูกันต่อไปว่า จะสวยงามขนาดไหนเดี๋ยวเราจะตามมาชมกันช่วงที่ผลิดอกออกผลแล้วก็ดูว่าผู้คนแถวนี้จะรวย แผ่นดินทองหรือไม่แผ่นดินดังทองถ้าปลูกปอเทืองค่ะ
ในพื้นที่นี้นะคะเป็นพื้นที่ ส่งเสริมการเกษตรในรูปแบบแปลงใหญ่นะคะ พื้นที่ทั้งหมด 2,300 กว่าไร่นะคะ เกษตรกรที่ร่วมโครงการ 224 รายค่ะ โดยที่ทางสำนักงานพัฒนาที่ดินจังหวัดสกลนครนะคะ ได้นำเมล็ดพันธุ์ปอเทืองนะคะ มาส่งเสริมเกษตรกรในพื้นที่ทั้งหมด 2,000 กว่าไร่นี้นะคะ การหว่านปุ๋ยพืชสดก็เป็นการลดต้นทุนการผลิตให้แก่เกษตรกรในอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ คือเกษตรกรจะได้ลดปริมาณในการใช้ปุ๋ยเคมีลงนะคะ ถ้าเรา หว่านปอเทืองไปพื้นที่นาเราอุดมสมบูรณ์เราก็ไม่จำเป็นต้องใช้ปุ๋ยเคมีค่ะ
ท่านผู้ชมคะตอนนี้อีฉันก็อยู่กับน้องแลนะคะเพื่อที่จะเอารถไถเนี่ยลงไปในไถ กลบต้นปอเทืองเพื่อจะให้เป็นปุ๋ยในดินนะคะไถกลบเอาต้นเนี่ยต้นปอเทืองเนี่ยเป็นปุ๋ยในดินเพื่อคืนชีวิตให้กับแผ่นดินน้องแนไถจาก กี่ชั่วโมงถึงจะเสร็จเนี่ยแปลงเนี่ย
ประมาณ 2-3 ชั่วโมงครับ
2-3 ชั่วโมงแต่ฉันว่าคุณไม่ถึงแล้วเมื่อกี้เนี่ยคุณไถแป๊บเดียวเสร็จแล้วไอ้แลมึงรอกูรอขี้ตัวกูแล้ว เอาลงเลยบ่โอเค ลงได้บ่ ท่านผู้ชมค่ะ ไปแล้วค่ะท่านผู้ชมดูเราจะไถกบกันแล้ว เราต้องลุย ชมขาเราก็ลองมาดูแล้วก็ลองมาอยู่ในพื้นที่จริงนะคะวันนี้แหม พี่แลเขาอีฉันนะคะนกแลป่ะ นกแลแล้วก็คุณอีทก็ลงมาอยู่พื้นที่จริงกันแล้วก็ลงมาอีฉันเมื่อกี้ลองขับดู หนักเหมือนกันนะคะนกแลก็บอกว่าแหม ต้องไปเนี่ยนะคะถอยกับธกส ผ่อนเดือนละแสนใช้เวลา
ปีละแสน
โอ้ หลอก ปีละแสนใช้เวลาทั้งหมด10 ปีกว่าๆเราก็จะได้รถคันนี้เป็นของเรา พังหมดเองว่า <laughs> แต่อยู่ได้นานอยู่ได้นานเพราะฉะนั้นต้องขอบคุณนกแลนะคะ ท่านผู้ชมเจ้าขาปลูกปอเทืองได้ประโยชน์3อย่างได้ดินที่ มีแร่ธาตุนะคะแล้วก็ได้ ปุ๋ยที่เป็นธรรมชาติไม่ทำร้ายที่เป็นเกษตรกรนะคะแล้วก็ยังได้สตังค์แล้วก็ยังได้อะไรรู้ไหมคะได้ความสวยงามของทุ่งอันเหลืองอร่ามนะคะวันนี้ทั้งกรมพัฒนาที่ดินจากจังหวัดสกลนครเกษตรจากอำเภอเกษตรจากตำบลพี่น้องทหารรวมทั้งพี่น้องชาวหมู่บ้านไฮหย่องของเราเนี่ยค่ะถูกไหมคะ ตำบลอะไรคะ นะคะตำบลไอยักษ์ไม่ใช่นะคะเป็นตำบลไอหย่อง <laughs> ที่อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครแห่งนี้แล้วเราจะมาดูว่าที่นี่ ปลูกแล้ว 2,000 กว่าไร่และจะได้ผลประโยชน์เท่าไหร่ขณะที่ แดดร้อนๆอย่างเงี้ย ไม่มีน้ำนะคะ พืชที่ ต่อสู้กับภัยแล้งได้ดีปลูกแล้วทิ้งไว้เทวดาเลี้ยงแล้วพ่อแม่พี่น้องก็จะมีรายได้จากปอเทืองแห่งนี้นะคะวันนี้ถ้าเราคิดได้
ทำดี
มีรวยเย้
รายการเศรษฐีบ้านทุ่ง และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ขอนำเสนอพระราชกรณียกิจ 70 เส้นทาง ชุด ตามรอยพระบาท เชิญรับชมครับ
70 ปีแห่งการครองราชย์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และครบ 7 รอบแห่งการเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ พระมหากรุณาธิคุณอันใหญ่หลวงของทั้งสองพระองค์ ได้ขจัดปัดเป่าความทุกข์ยากให้กับราษฎรในทุกถิ่นทุรกันดาร วันนี้เหล่าพสกนิกรทุกปวงชนยังคงซาบซึ้งกับทุกหยาดหยดในน้ำพระราชหฤทัย 70 เส้นทางตามรอยพระบาท ขอเรียงร้อยเรื่องราวอันสุดแสนประทับใจกันอีกครั้ง จันทบุรีเป็นจังหวัดที่มีเสน่ห์อันล้ำลึก ด้วยความสวยงามของชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์ ความสวยงามของโบสถ์คาทอลิก รวมทั้งความสวยงามของจุดชมวิวเนินนางพญาที่มีความโดดเด่นกว่าที่ใดๆ และอีกหนึ่งความน่าสนใจที่เราควรไปเที่ยวชมและร่วมเรียนรู้ คือโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งได้รับการจัดสรรทรัพยากรชายฝั่งด้านประมงและการเกษตรอย่างยั่งยืน ที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ 70 เส้นทางตามรอยพระบาทในวันนี้ จะพาคุณผู้ชมมาสัมผัสกับเรื่องราวเหล่านี้ที่ซ่อนเร้นอยู่ใน จังหวัดจันทบุรี เส้นทางภาคตะวันออกค่ะ
ถ้ามาเที่ยวจันทบุรีนะคะ เชิญมาเที่ยวชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์นะคะ
บอยคิส
ถ้ามาจันทบุรีต้องมาศูนย์ศึกษาการพัฒนาคุ้งกระเบนนะครับ
จากในอดีตพื้นที่แห่งนี้เคยเป็นพื้นที่เสื่อมโทรมจากการเพาะปลูก และทรัพยากรธรรมชาติถูกทำลายทำให้ผลผลิตด้านการเกษตรและการประมงลดตกต่ำลง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยราษฎรที่ประสบปัญหา จึงมีพระราชดำริให้ทำการศึกษาพัฒนาพื้นที่ในเขตที่ดินชายทะเล เพื่อนำความรู้ไปแนะนำให้ประชาชน ได้รู้จักการจัดสรร การใช้ เล็งเห็นความสำคัญและการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติด้านต่างๆ อย่างเหมาะสม จึงได้มีพระราชดำริให้ก่อตั้ง ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ เพื่อเป็นหน่วยงานที่ศึกษา สาธิต พัฒนา และอนุรักษ์ทรัพยากรชายฝั่งอย่างยั่งยืน พร้อมๆกับการรักษาสมดุลของระบบนิเวศ ให้มีความอุดมสมบูรณ์ และยังส่งเสริมให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเพื่อการเรียนรู้ค่ะ
ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริเนี่ยเราเริ่มก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2524 ในคราวที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยเสด็จมาเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ก็คือวันที่ 28 ธันวาคม ปี 2524 พระองค์ท่านก็พระราชทานพระดำริให้กับท่านผู้ว่านะฮะ โดยสรุปของพระดำริก็คือให้พิจารณาจัดหาพื้นที่เพื่อจัดทำโครงการพัฒนาทางด้านการประมงและการเกษตรในพื้นที่ชายฝั่ง จังหวัดจันทบุรีนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นพระดำริองค์แรกที่พระราชทานให้ต่อมาอีก2วันนี้ก็คือวันที่ 30 ธันวาคม ปี 2524 พระองค์ท่านก็พระราชทานพระดำริเพิ่มเติมอีกก็คือให้พิจารณาพื้นที่ป่าสงวนเสื่อมโทรมหรือพื้นที่สาธารณประโยชน์ เพื่อจัดตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนาเช่นเดียวกับศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อน แต่เป็นศูนย์ศึกษาการพัฒนาทางด้านชายฝั่งทะเล
เนื่องจากเป็นพื้นที่ติดทะเล ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนจึงเป็นเสมือนโรงเรียนสำหรับชาวบ้านในท้องถิ่น คอยให้ความรู้ในเรื่องการทำประมงจับปูจับปลา รวมทั้งการเพาะเลี้ยงกุ้ง เลี้ยงหอย และเลี้ยงปลาในกระชัง กิจกรรมธนาคารปูม้า การสร้างอีแปะ หรือบ้านหอย และการให้อาหารฉลามเสือดาวที่แสนใจดี
วันนี้ได้มาศึกษาโครงการพระราชดำริของในหลวงท่านนะคะทำให้เราเนี่ยมีความสุขกับการได้เห็นสิ่งดีๆที่มีอยู่กับบ้านเราเนาะ
การเปลี่ยนแปลงทั้งหมดทั้งมวลที่เกิดขึ้นในศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริแห่งนี้นับเป็นพระอัจฉริยภาพในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงเล็งเห็นความสำคัญของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและพื้นที่ทำกินของราษฎร ก็เพื่อประโยชน์สุขแก่พสกนิกรของพระองค์ทุกสิ่งล้วนแต่เป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้จริงๆ ไม่ไกลกันนักกับเส้นทางต่อไป ลัดเลาะไปตามชายฝั่งทะเลตลอดเส้นทาง 111 กิโลเมตรบนถนนบูรพาชลทิศ เพื่อเดินทางไปยังจุดชมวิวที่สวยที่สุดในภาคตะวันออกนั่นก็คือเนินนางพญาค่ะ จากจังหวัดจันทบุรีเราได้เดินทางมายังจังหวัดสระแก้ว สำหรับใครที่อยากเปลี่ยนบรรยากาศมาชมวิธีการฝึกกระบือแบบมืออาชีพ ที่นี่โรงเรียนกาสอนกสิวิทย์ในโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริ พร้อมแล้วที่จะเปิดประตูต้อนรับผู้สนใจทั้งบุคคลทั่วไปและผู้ประกอบอาชีพเกษตรกรให้เข้ามาเรียนรู้และรับชมค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้มูลนิธิชัยพัฒนาจัดตั้งโรงเรียนกาสอนกสิวิทย์ เพื่อเป็นโรงเรียนสำหรับฝึกกระบือให้สามารถไถนาและทำงานด้านเกษตรกรรม และสอนเกษตรกรให้สามารถทำงานร่วมกับกระบือได้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมทั้งเป็นสถานที่มอบความรู้ในเชิงเกษตรและวิถีชีวิตพอเพียง ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้กับผู้ที่สนใจได้เข้ามาศึกษา หลากหลายความประทับใจกับ 70 เส้นทางตามรอยพระราชดำริที่ได้มาเยือนจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดสระแก้วทำให้เราได้ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงมีสายพระเนตรอันยาวไกลในการปัดเป่าความทุกข์ร้อนของพสกนิกรให้อยู่เย็นเป็นสุข และสุขใจกับการได้มาเป็นส่วนหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่สุดแสนสวยงามของเมืองไทย
เดี๋ยวถามพ่อแม่พี่น้องก่อน วันนี้อยู่กันนะบ่าย 2 โมงแล้วล่ะค่ะ ถามว่าร้อนไหม ร้อน ถามจริงร้อนไหม ร้อน เอาไงจะร้อนหรือไม่ร้อน ไม่ร้อนโอเคโอเคหนึ่งพ่อแม่พี่น้องที่นี่โอ้โหจิตใจแล้วมีความอดทนมากพี่น้องชาวอีสานของเราเนี่ยอดทนจริงๆดิฉันจะถามจากความในใจเลยค่ะร้อนไหม
ร้อน
ทั้งพ่อแม่พี่น้องที่ตำบลไฮหยองของเราเนี่ยนะคะไม่ใช่ไฮยะนะคะ
ไฮหยอง
ตกลงกูผิดอีกแล้วดิ ทำไมไม่จำวะ